วันนี้ที่7ใช่ไหม
ใช่ใช่ มัน ต้องสิ้นสุดเมื่อวานนี้
5 กันยา เนี่ย1 ตุลาจนถึง วันที่6 ธันวาเนี่ย400,000 กว่าคนแล้วเนี่ย
อืม
จำนวนผู้เข้าชม ใช่ใช่ ทั้งไทยทั้งลาวต่
เนี่ย ไทยรับต่างชาติ
างชาติก็จะมี รัสเซียมีไต้หวันมีจีนมีเกาหลีมีเวียดนามแล้วก็อินเดีย
ใช่ ตุลาเดือนเดียวก็290,000ไปแล้วเกือบ300,000แล้วอ่ะพฤศจิกาก็ประมาณ120,000
อยากให้ผอพูดถึงที่หนูเด้งได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ นะครับน้องเบ้นนะครับที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้กระแสของน้องหมูเด้งเนี่ยกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกและทำให้น้องหมูเด้งเองเนี่ยได้รับรางวัล จากการจัดอันดับของ New York Times
อืม
นะครับจนน้องหมูเด้งเองได้รับด้วยตัวของพี่คิปเปอร์แล้วก็ด้วยตัวของน้องหมูเด้งเองเนี่ยทำให้เขาได้รับรางวัลตรงนี้ขึ้นมานะครับผมก็รู้สึกยินดีกับทั้งหมูเด้งและพี่เบ้นที่เป็นพี่เลี้ยงเขาแล้วก็รู้สึกตื้นตันนะครับที่วันนี้เองเนี่ย
ครับ
กระแสของน้องหมูเด้งเนี่ยทำให้ สื่อในโซเชียลต่างๆนานาเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญเล็งเห็นถึงด้านการอนุรักษ์นะครับสัตว์ป่าทั้ง สัตว์ป่าที่อยู่ในเมืองไทยเองและสัตว์ป่าที่อยู่ต่างประเทศเองนะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญของด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรงนี้ถือว่า ผมรู้สึกมีความตื้นตันและยินดีมากนะครับที่หมูเด้งและพี่เบนซ์เขาได้รางวัลนี้ครับผม
ครับ ตั้งแต่นี่ยอดประมาณตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับผอที่ยอดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาดูหมูเด้ง
คือ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 480,000 คนแล้วนะครับที่เข้ามาเที่ยว
อืม
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาในปีงบประมาณใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
อืม
480,000 กว่าคนแล้วที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ณปัจจุบันนี้ครับ
อืมส่วนใหญ่เป็นชาวอะไรบ้างครับ
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 70% เนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยว
อ่าฮะ
ชาวไทยครับส่วนอีก
ครับ
30% เนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็มีความหลากหลายตั้งแต่รัสเซีย นะครับไต้หวันนะฮะญี่ปุ่นเวียดนามจีนนะครับหรือแม้แต่ทางอเมริกาเองที่ตอนนี้กำลังให้ได้รับความสนใจอยู่ในอเมริกานะครับกำลังจะเข้ามาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อืม ผอมองการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่หมูเด้งกระแสหมูเด้งมาถึงปัจจุบันนี้
คือ หลังจากนี้แล้วเนี่ยผมมองว่ากระแสของการท่องเที่ยวภายในจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยไม่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรี นะครับไม่ว่าจะเป็น เราช่วยกันโปรโมทจังหวัดชลบุรีนะครับอย่างเมืองพัทยาเองก็มีกิจกรรมต่างๆในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลน้ำตกนะครับตรงนี้เองเนี่ยถือเป็น จุดเด่นนะครับเป็นจุดแข็งของจังหวัดชลบุรีเพราะนั้นวันนี้เองเนี่ย สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำให้การท่องเที่ยวภายในจังหวัดชลบุรีเนี่ยกลับมาคึกคื้นนะครับตัวเลขของ การเติบโตก็ดูได้จาก การที่มีคนมาจับจ่ายใช้สอยมีคนมาเที่ยวมีคนมาเข้าพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเรานะครับมากมายตรงนี้สวนสัตว์เขาเขียวเองเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ภายใน จังหวัดใกล้เคียงเองและจังหวัดที่อยู่ทางไกลๆเนี่ยที่ยังไม่เคยได้ดูน้องหมูเด้งนะครับยังไม่ได้เห็นสัมผัสตัวเป็นๆนะครับก็เราพร้อมที่จะให้บริการในการมาเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วก็มาแวะเที่ยวชมนะครับ ทะเลสวยๆของจังหวัดชลบุรีน้ำตกดีๆของจังหวัดชลบุรีนะครับเรามี สิ่งต่างๆมากมายไว้อำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ
หลังจากนี้ผอ.มีแผนสัตว์ชนิดใดที่จะชวนเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ต่อจากในช่วงปีใหม่ครับ
ก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราวางแผนไว้นะครับที่จะเตรียมการไปสู่ขอน้องหมูมะนาว
อืม
นะครับเจ้าสาวของน้องหมูตุ๋นนะครับก็เร็วๆนี้นะครับภายในเดือนธันวาคมนี้เตรียมติดตามได้เลยว่าเราจะไปสู่ขอเขาวันไหนนะครับแล้วก็เมื่อสู่ขอสำเร็จแล้วเนี่ยเอาเขามาจับคู่เพื่อเตรียมเพาะขยายพันธุ์เนี่ยเราก็เตรียมการฉลองพิธีมงคลสมรสให้กับหมูตุ๋นกับหมูมะนาวนะครับเตรียมติดตามได้เลยครับ
อืม ในเดือนธันวานี้ใช่ไหมฮะ
ธันวานี้แน่นอนครับที่เราจะไปสู่ขอเขาส่วนฉลองมงคลสมรสเนี่ยรอให้เขาสามารถ
อ๋อ
เข้ากันได้จับคู่กันได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกันได้เราก็จะมีการฉลองมงคลสมรสแน่นอน